สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Toyota Revo นะฮะ ติดตั้งหลอดไฟ GPNE รุ่นใหม่ LED นะฮะ H4 รับประกันยาวนานถึง 3 ปีจาก GPNE ครับ step แรกเปิดครับ นี่ครับ เปิดครั้งแรกจะเป็นแสงสีขาวนะ 6,000K นะฮะ ตัวนี้ 11,000 ลูเมนนะครับ แสงพุ่งไกลนะครับ ตัวนี้ 3.5 เท่าสว่างขึ้น 4 เท่านะฮะ ปิดเปิดครั้งที่ 2 ครับ เป็นแสงสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ฮะ 3,800 Kelvin Color นะฮะ ใช้ตอนหมอกลงนะครับ ฝนตกหนักนะฮะ นี่ครับ ตัดแสงดีจริงๆนะแสงสีนี้ฮะ เส้น cut off ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นเส้นตรงเลยนะครับรุ่นนี้ออกแบบมาดีมากๆ รับประกันยาวนานถึง 3 ปีนะครับ ปิดครับช่างปิดเลยฮะ นี่ครับ ถ้าปิดแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ นี่โคมเดิมๆนะฮะ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ เปิดครับเนี่ย step แรกเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยนะครับ ปิดเปิดอีกทีครับ เป็นแสงสีเหลืองนะครับ เป็น H4 สำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Toyota Revo อยู่นะฮะสนใจที่อัปเกรดหลอดไฟให้มีความสว่างกว่าเดิมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ